ในเงามืดของกฎหมายและภายใต้พระบรมราชโองการ ของพระมหากษัตริย์ มีชายผู้หนึ่ง ยืนอยู่ตรงปลายเท้าเส้นทางแห่งชีวิตของเหล่าอาชญากร เขาคือเพชฌฆาต ในยุคกรุงศรีอยุธยาเพชฌฆาตคือผู้ที่ได้รับมอบหมาย จากรัฐให้ทำหน้าที่ปลดปล่อยวิญญาณของผู้มีโทษถึงตาย ไม่ใช่โดยความโหดร้าย หากแต่ด้วยความศรัทธาในหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ ตำแหน่งเพชฌฆาตมิใช่ใครเป็นก็ได้ เขาต้องเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด ร่างกายต้องแข็งแรง ใจต้องนิ่งดังหิน จิตใจต้องไม่ไหวหวั่นแม้ต้องมองตาผู้กำลังจะตาย และต้องผ่านการลงอาคมด้วยการสักยันต์คมวิญญาณที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง ก่อนเข้ารับตำแหน่งเพชฌฆาตจะต้องฝึกร่ายรำดาบไทย อย่างน้อย7กระบวนท่าไม่ใช่เพื่อความงดงาม แต่เพื่อสร้างสมาธิและเตรียมจิตใจให้พร้อมต่อพิธีแห่งความตาย เมื่อถึงวันพิพากษานักโทษจะถูกปิดตาด้วยผ้าดำ นั่งพนมมือถือดอกบัวขาว สายสิญจน์ผูกมือแน่นกับหลักไม้กลางลานวัดร้าง ท่ามกลางแสงแดดและเสียงสวดเบาๆจากพระสงฆ์ผู้ส่งวิญญาณ เพชฌฆาตจะเดินเข้ามาช้าๆอย่างมั่นคง ดาบยาวสองเล่มในมือ เปล่งแสงสะท้อนแดดเหมือนมีชีวิต เขาจะไม่พูดไม่สบตาและไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามกับโชคชะตาของผู้ถูกพิพากษา ด้วยจังหวะเพียงเสี้ยววินาที คมดาบจะสังหารอย่างแม่นยำ ไม่พลาดแม้ครึ่งนิ้วเพราะหากพลาดวิญญาณของนักโทษอาจจะไม่ไปสู่สุคติและนั่นจะกลายเป็นบาปติดตัวเพชฌฆาตไปตลอดชีวิต หลังพิธีเพชฌฆาตจะต้องล้างบาปด้วยการไปสวดมนต์ทำบุญถวายสังฆทานและกลับเข้าสู่วัดที่ตนสังกัดเพื่อขอโหสิกรรมจากพระและจากวิญญาณของผู้ที่ตนได้พรากชีวิตไป หลายคนกล่าวว่าเพชฌฆาตคือมือสังหารของรัฐ แต่ในบันทึกโบราณพวกเขาคือผู้แบกบาปแทนแผ่นดิน เพื่อให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์คงอยู่และให้บ้านเมืองสงบสุข ไม่มีชื่อของพวกเขาในประวัติศาสตร์ แต่ทุกคมดาบของเขาได้จารึกไว้ในใจของแผ่นดินไทยตลอดกาล หากใครชอบเรื่องเล่าของลุงชิน เรื่องเล่าประวัติศาสตร์เรื่องเล่าลี้ลับต่างๆโปรดติดตามช่อง เรื่องเล่าของลุงชิน และกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงชินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ